ครับก็สวัสดีนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยา นะครับ วันนี้ก็จะมาบรรยายต่อจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงในเรื่องของสิทธิของจำเลย นะครับในคดีอาญา ซึ่งอันนั้นเป็นตอนที่1นะครับ วันนี้ผมจะมาต่อให้จบ นะครับก็คือในเรื่องของสิทธิจำเลยในตอนที่2 จำเลยเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่ถูกฟ้องคดีต่อศาล นะครับคนที่ตกอยู่ในฐานะที่เป็นจำเลยเนี่ย นะครับในระบบกล่าวหาเนี่ย ซึ่ง ศาลวางตัวเป็นกลางใช่ไหมครับ การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในคดีอาญาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของคู่ความที่จะต้องนำพยานหลักฐานมาสืบ นะครับเอามาต่อสู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระบบกล่าวหาจึง เน้นให้การคุ้มครองสิทธิแล้วก็เสรีภาพของบุคคลที่เป็นจำเลย นะครับเพื่อให้การต่อสู้คดีเนี่ยนะครับ เขาสามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิแล้วก็เสรีภาพ ของตัวจำเลยเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับไม่เหมือนกับศาลในระบบกล่าวในระบบไต่สวนนะครับที่ศาลเนี่ยเป็นคนที่ค้นหาความจริงในคดีเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่จำเป็นจะต้องมีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิของจำเลย นะครับแต่ว่าในระบบกล่าวหาเนี่ยมีความจำเป็นเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับก็เลยมีบทบัญญัติที่ คุ้มครองสิทธิของจำเลยเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะวันนี้นะครับผมจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงสิทธิของจำเลยที่สำคัญก็คือสิทธิในการมีทนายความ นะเช่นเดียวกับ ในชั้นสอบสวน นะครับที่ผู้ต้องหาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ในการที่จะมีทนายความเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องแจ้งให้กับผู้ต้องหาทราบว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีทนายความ นะครับ เมื่อถึงชั้นศาล นะครับก็มีความจำเป็นครับที่จำเลยเนี่ยจะต้องมีทนายความเพราะว่าการพิจารณาคดีเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า มันจะต้อง เอาพยานหลักฐานมาหักล้างกันในคดี นะครับเอาพยานหลักฐานมาต่อสู้กันในคดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจำเลยเป็นคนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายเลยนะครับหรือว่า ไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็จะเสียเปรียบในการดำเนินคดีมาก นะครับเพราะว่าทางฝั่งโจทก์เนี่ย นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานอัยการซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าหากว่าเราให้เขาปล่อยให้เขาต่อสู้กัน นะครับโดยที่ศาลวางตัวเป็นกลางเนี่ยแล้วก็ให้โจทก์จำเลยต่อสู้กันเองเนี่ย นะครับตัว ฝ่ายจำเลยเนี่ยก็จะเสียเปรียบ นะครับก็เหตุผลที่เสียเปรียบก็เพราะว่า ศักยภาพในการต่อสู้คดีเนี่ยสู้ของฝ่ายโจทก์ไม่ได้ นะครับโจทก์มีอำนาจในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับทั้งพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการออกขอให้ศาลออกหมายค้นหมายจับอะไรพวกนี้ นะครับซึ่ง พอเขารวบรวมพยานหลักฐานได้มากเนี่ยแต่ว่าฝ่ายจำเลยเนี่ย รวบรวมได้น้อยเนี่ย พอไปถึงในชั้นศาลปุ๊บเนี่ยพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์มันก็มีความน่าเชื่อถือทำให้ศาลเชื่อว่าจำเลยกระทำผิด นะครับโอกาสที่จำเลยจะต้อง ถูกตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยมันก็สูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นที่ จะต้องมีการจัดหาทนายความให้กับจำเลย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เป็น ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับจำเลยในการต่อสู้คดี นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า ถ้าตัวของจำเลยเนี่ยเขามีศักยภาพในการที่จะหาทนายความ นะครับเขาเป็นคนมีตังนะครับจ้างทนายความเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของ คนเหล่านั้นเลย นะครับแต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีทนายความเนี่ย นะครับ การอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนเนี่ยนะครับรัฐก็ต้องจัดหาทนายความให้กับประชาชนที่ไม่สามารถจัดหาทนายความได้ นะครับซึ่งเราก็เรียกว่าทนายอาสาหรือว่าทนายขอแรงนี่นะครับ ที่ไปขึ้นทะเบียนไว้นะครับกับศาล นะครับเมื่อมีจำเลยถูกฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยศาลก็จะ เรียกนะบุคคลที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยมาเป็นทนายความให้กับจำเลยในคดี นะครับ สำหรับหลักเกณฑ์ในการจัดหาทนายความให้กับจำเลยในคดีอาญาเนี่ยนะก็คล้ายๆกับ ในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับเราก็แบ่งประเภทคดีกันก็คือในมาตรา 173 เนี่ยนะครับ ในวรรคแรกเนี่ยบอกว่าในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต นะครับหรือในคดีที่จำเลยมีอายุไม่เกิน 18 ปีในวันที่ถูกฟ้อง เห็นไหมครับ อายุ 18 ปีเนี่ยถ้าหากว่าในชั้นสอบสวนเนี่ยก็คือในวันที่ถูกสอบสวนเนี่ยอายุไม่เกิน 18 ปีก็ต้องจัดทนายความให้ นะครับส่วน ในชั้นศาล นะครับในวันที่ถูกฟ้องเนี่ยถ้าหากว่าอายุไม่เกิน 18 ปีก็ต้องจัดทนายความให้เช่นเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับก่อนเริ่มพิจารณาเนี่ยให้ศาลถามว่าจำเลยมีทนายความหรือไม่ นะถ้าไม่มีก็ให้ศาลตั้งทนายความให้ นะครับอันนี้เป็นชั้นพิจารณานะครับก็คือหมายความว่า ศาลเนี่ยไต่สวนมูลฟ้องเสร็จแล้วนะแล้วก็มีคำสั่ง นัดพิจารณา นะครับเมื่อถึงวันนัดพิจารณาเนี่ยนะครับก็ต้องถามว่าจำเลยมีทนายความไหม นะถ้าหากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตหรือผู้ต้องจำเลยเป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ย นะครับก็ต้องถามว่ามีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีก็ต้อง จัดหาทนายความให้ นะครับส่วนในวรรค2ก็คือในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก นะครับอันนี้ต้องถามความต้องการ ของตัวจำเลยละว่า ถ้าเขาไม่มีทนายความและเขาต้องการเนี่ย เราก็ต้องจัดหาทนายความให้กับเขาเช่นเดียวกัน นะครับซึ่ง เป็นการจัดหาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับก็คือ ตัวของจำเลยเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ในเรื่องของการจ้างทนายความเลย นะครับแต่ถ้าหากว่าเขาจัดหาทนายความเองเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะต้องมี ค่าทนายความ นะครับแต่ว่าในคดีอาญาเนี่ยถ้าหากว่าใช้ทนายอาสาหรือว่าทนายขอแรงเนี่ยที่รัฐจัดหาให้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเสียค่าทนายความ นะครับก็รัฐนี่แหละจะเป็นคนจ่ายค่าทนายความให้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการแก้ไขเพิ่มเติมปวิอาญา นะครับ ได้บัญญัติถึงในเรื่องของการจัดหาทนายความให้กับ ตัวของบุคคลซึ่งจะถูกฟ้องต่อศาลในชั้นไต่สวนมูลฟ้องด้วย นะครับในมาตรา 165/1 นะทนายความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับบอกว่า ในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต นะครับหรือในคดีที่จำเลยมีอายุไม่เกิน18ปีในวันที่ถูกฟ้องเห็นไหมครับอันนี้คือในวันที่ถูกฟ้องนะ ในการไต่สวนมูลฟ้องตามมาตรา 165 ถ้าจำเลยมาศาลเมื่อใดนะและจำเลยไม่มีทนายความก็ให้ศาลตั้งทนายความให้ คือการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย จำเลยจะมาศาลหรือไม่มาศาลก็ได้ นะครับถ้าหากว่าเป็นคดีที่ตัวของราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องนะครับจำเลยจะมาศาลหรือไม่มาศาลก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าจำเลยไม่มาศาลเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งทนายความให้ นะครับแต่ถ้าหากว่าจำเลยมาศาลในวันไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย นะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ตั้งทนายความให้กับจำเลย นะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยก็เพื่อให้ เพราะว่าตัวของจำเลยเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้คดีได้ตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับก็คือทำให้คดีของโจทก์เนี่ยศาลยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไปเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็ในวรรคสองบอกว่าในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกนะในการไต่สวนมูลฟ้อง นะครับถ้าจำเลยมาศาลเมื่อใดให้ศาลถามว่าจำเลยมีทนายความหรือไม่ถ้าไม่มีและจำเลยต้องการเนี่ยก็ให้ศาลตั้งทนายความให้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปตรงนี้แล้วกันนะครับว่า สิทธิในการมีทนายความ ที่รัฐจัดทนายความให้กับจำเลยเนี่ยนะครับรัฐจัดให้ทั้งในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง นะครับแล้วก็ในชั้นพิจารณาก็จัดให้เช่นเดียวกันโดยมีเงื่อนไขเดียวกันก็คือ ถ้าหากว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตหรือ จำเลยเป็นบุคคลที่มีอายุไม่เกิน18เนี่ยนะก็ถ้าไม่มีก็ต้องจัดให้เลย นะครับส่วนคดีที่มีอัตราโทษจำคุกเนี่ยนะก็ต้องถามความต้องการก่อนนะครับถ้าหากว่าเขาไม่มีแล้วเขาต้องการเนี่ยก็จัดหาทนายความให้ นะครับอันนี้เป็นบทบัญญัติในเรื่องของ สิทธิของจำเลยในการมีทนายความ นะครับถ้าหากว่า เขาไม่มีทนายความเนี่ย นะก็แสดงก็เขาก็อาจจะ ต่อสู้คดีไปโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต่อสู้คดียังไง นะครับหรือเขาอาจจะ รับ สารภาพไปโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำผิดก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นบทบัญญัติในการคุ้มครองสิทธิของจำเลยในเรื่องของการมีทนายความ นะครับ ครับมาถึงสิทธิของจำเลยในประการต่อมานะครับก็คือสิทธิได้รับการพิจารณาคดีโดยเปิดเผยแล้วก็ต่อหน้า นะครับ การพิจารณาคดีในระบบกล่าวหาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในคดีอาญาเนี่ย นะครับมันมีหลักการสำคัญก็คือการพิจารณาแล้วก็สืบพยานเนี่ย นะครับจะต้องกระทำโดยเปิดเผย นะครับ ที่ต้อง กระทำโดยเปิดเผยเนี่ย นะครับแตกต่างจาก ศาลในระบบไต่สวนเลยนะครับ ศาลในระบบไต่สวนเนี่ยนะผมยกตัวอย่างเช่นในศาลปกครองเนี่ยที่ใช้ระบบการพิจารณาคดีแบบไต่สวนเนี่ย การพิจารณาคดีจะกระทำเป็นการลับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย จะเข้าไปฟังการพิจารณาคดีไม่ได้ นะครับแต่ว่าในระบบศาลยุติธรรมเนี่ยนะครับซึ่งใช้ระบบกล่าวหาเนี่ย คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี นะครับเป็นประชาชนทั่วๆไปเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังการพิจารณาคดีได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรู้จักนะครับเราอยากจะดูการพิจารณาคดีเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับหลักการสำคัญก็คือว่า ศาลในระบบกล่าวหาเนี่ย นะครับจะต้องทำหน้าที่ตัดสินคดีโดยวางตัวเป็นกลาง นะครับศาลไม่มีอำนาจในการสืบพยานเองศาลจะต้องวางตัวเป็นกลางแล้วก็ปล่อยให้คู่ความปล่อยให้โจทก์จำเลยเนี่ย เอาพยานหลักฐานมาต่อสู้กัน นะครับโดยศาลเนี่ยจะต้องคอยรักษากติกาไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระบบกล่าวหาเพื่อตรวจสอบการทำงานของศาลว่าศาลเนี่ยเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางเนี่ย เขาจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ย นะครับสามารถที่จะเข้าไปฟังการพิจารณาคดีได้ นะครับเพราะฉะนั้นศาลในระบบกล่าวหาเนี่ย จะต้องมีห้องพิจารณาคดีที่มีที่นั่งสำหรับประชาชนเนี่ย เข้าไปนั่งฟังการพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกท่านนึกภาพของศาลไทยเนี่ยศาลไทยเองก็จะมีเก้าอี้นะครับในห้องพิจารณา นะครับให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปฟังการพิจารณาคดีได้ นะครับเพราะว่าจะต้องพิจารณาคดีโดยเปิดเผย นะครับเว้นแต่มันจะมีบางคดีครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาเป็นการลับเช่นคดีที่มันเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะครับคดีที่มันเกี่ยวกับความลับของประเทศพวกนี้ นะจะเปิดโอกาสให้คนทั่วๆไป ฟังการพิจารณาคดีไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นคดีเกี่ยวกับเพศอย่างเงี้ย นะครับซึ่ง การให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปฟังการพิจารณาคดีเกี่ยวกับเพศเนี่ยมันก็คงจะเป็นที่เสื่อมเสียชื่อเสียงของตัวของผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ศาลก็มีอำนาจพิจารณาเป็นการลับ นะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยจะต้องพิจารณาคดีโดยเปิดเผย นะครับนอกจากจะต้องพิจารณาคดีโดยเปิดเผยแล้วเนี่ยนะครับ การพิจารณาคดีในศาลเนี่ยจะต้องกระทำต่อหน้าจำเลยด้วย นะครับ คำว่าต่อหน้าจำเลยเนี่ยหมายความว่าการพิจารณาและสืบพยานทั้งหมดเนี่ยตัวของจำเลยจะต้อง อยู่ที่คอกอยู่ที่นั่งของจำเลย นะครับแล้วก็ฟัง การสืบพยาน นะครับฟังการพิจารณาคดี นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหตุผลก็คือเพื่อให้จำเลยเนี่ยเขาสามารถที่จะ ต่อสู้คดีได้อย่างทันท่วงทีนะครับถ้าหากว่า จำเลยเห็นว่าพยานคนใดนะครับพูดไม่จริงอะไรเงี้ยจำเลยก็จะได้ฟังจะได้ต่อสู้คดีได้ นะครับอันนี้คือเหตุผลว่า ทำไมจะต้องพิจารณาคดีต่อหน้าจำเลย นะครับเว้นแต่เป็นบางคดีนะครับที่ศาลอาจจะ ให้พิจารณาคดีเป็นการลับหลังจำเลยได้เช่นกรณีที่จำเลยเนี่ยนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยศาลก็อาจจะสั่งให้จำเลยเนี่ยออกนอกห้องพิจารณา อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยการพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นในศาลเนี่ยจะต้อง กระทำโดยเปิดเผยแล้วก็ต้องกระทำต่อหน้าจำเลยด้วย นะครับ อันนี้คือสิทธิ์ได้รับการพิจารณาคดีโดยเปิดเผยแล้วก็ต่อหน้าจำเลย นะครับ นะครับสิทธิของจำเลยในประการต่อมานะครับก็คือสิทธิได้รับ ค่าทดแทนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จำเลยเสียไปในคดีอาญา นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สิทธิตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมันมีขึ้นมาภายหลังจากที่ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2540 นะครับฉบับปี 40 เนี่ย นะครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บัญญัติรับรองสิทธิ์ว่าตัวจำเลยเนี่ยนะครับที่เขาจะต้อง ติดคุกไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลพิพากษาว่าเขาไม่มีความผิดเนี่ย นะครับเขามีสิทธิ์จะได้รับ ค่าชดเชย นะครับหรือว่าค่าทดแทนที่เขาต้องเสียไป นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีคดีที่สำคัญซึ่งถือว่าเป็นจุดด่างพร้อยนะครับในกระบวนยุติธรรมทางอาญา นะครับก็คือในคดีของเชอร์รี่แอนด์ดันแคน นะครับถ้าหากว่าทุกท่านจำได้เนี่ยนะครับหรือว่าอยากจะดูเรื่องนี้ย้อนหลังนะครับก็แนะนำให้ค้นใน YouTube นะครับมันมีรายการหนึ่ง ที่ผมดูแล้วผมก็ รู้สึกว่าชอบนะครับก็คือข่าวดังข้ามเวลานะครับเป็นตอนของเชอร์รี่แอนด์ดันแคน นะครับทุกท่านไปดูได้เลยว่าในคดีนั้นเนี่ย นะครับ ศาลเนี่ยได้พิพากษาตัดสินว่าจำเลย ประมาณ3คนนี่แหละมีความผิดฐานฆ่าเชอร์รี่แอนด์ดันแคน นะครับแล้วก็ จำเลยทั้ง3คนเนี่ยก็ติดคุก นะครับหลายปีแล้วก็บางคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วในคุกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย นะครับมีการรื้อฟื้นคดีนี้ใหม่แล้วก็ปรากฏว่า ตัวของจำเลยที่ติดคุกไปเนี่ยนะครับที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับแต่ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือเป็นแพะนั่นแหละ นะครับเมื่อมีการรื้อฟื้นคดีใหม่แล้วปรากฏว่าบุคคลนั้นไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ย นะครับ ศาลก็ปล่อย นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดก็ปล่อยตัวเขาออกจากเรือนจำ แต่คำถามก็คือ ในสิ่งที่เขาต้องเสียไปในระหว่างที่เขาถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกเนี่ย นะครับเขาติดคุกมาหลายปี แล้วบางคนเนี่ยก็เสียชีวิตในคุกไปแล้ว นะครับเขาไม่มีโอกาสได้รับความยุติธรรมเลย นะครับแต่โอเคจำเลยที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รับความยุติธรรมแต่ถามว่า สิ่งที่เขาต้องเสียไปล่ะทั้งเวลา ทั้งชีวิตของเขานะครับบางคนเขาก็มีอาชีพบางคนเขาก็มีครอบครัว นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วเราจะเยียวยาเขายังไง นะครับมันก็เป็นที่มาของการตาพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายแล้วก็ค่าทดแทน แล้วก็ค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญานะครับใน ปีพุทธศักราช 2544 นะครับ คือโดยหลักเนี่ย ถ้าหากว่ากระบวนยุติธรรมทางอาญาเนี่ยนะครับมันทำให้ผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะต้อง ติดคุก นะครับติดตารางไปเนี่ยนะครับสุดท้าย ศาลมีคำพิพากษาว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ย มันจะต้องมีการเยียวยาผู้ มันจะต้องมีการเยียวยาจำเลยในคดี นะครับแล้วก็จำเลยบางคนเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายความในการต่อสู้คดีเนี่ย นะครับรัฐก็ต้องไปจ่ายให้เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากความบกพร่อง มันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของกระบวนยุติธรรมทางอาญาของรัฐ นะครับก็เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้อง เยียวยาให้กับตัวของจำเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็คงจะให้ดูคร่าวๆนะครับถ้าหากว่า ท่านใดสนใจจะศึกษาพระราชบัญญัติฉบับนี้จริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดหรือว่าเข้าไปดูเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ พูดถึงในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนผู้เสียหายนะครับอันนี้คือกรณีที่1นะครับแล้วก็การจ่ายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอันนี้คือกรณีที่2ก็คือเยียวยาทั้งตัวของผู้เสียหายแล้วก็เยียวยาทั้งตัวของจำเลย นะครับมันก็จะแบ่งหมวดกันนะครับทุกท่านก็ไปแยกดูแล้วกัน นะครับอ่ะ พอพูดถึงในส่วนของจำเลยเนี่ยตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับเขาบัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า จำเลยมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายตามพระราชบัญญัตินี้ต้องอันนี้พูดถึงคุณสมบัติ นะครับของจำเลยที่จะมีสิทธิ์ได้รับค่า ทดแทนแล้วก็ค่าใช้จ่าย นะครับตามกฎหมายฉบับนี้นะครับหนึ่งก็คือต้องเป็นจำเลยที่ถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการ ก็คือถูกฟ้องโดยอัยการอัยการเป็นโจทก์นะครับ มันจะ ถ้าไม่ใช่อัยการเป็นโจทก์เนี่ยเราก็ไม่ถือว่าความบกพร่องมันเกิดขึ้นเพราะรัฐ แต่ถ้าหากว่าคดีนั้นนะครับอัยการเป็นโจทก์เนี่ยมันผ่านการสอบสวนของตำรวจมาแล้วถึงอัยการแล้วถึงฟ้องคดีเนี่ย แสดงว่า ความบกพร่องที่เกิดขึ้นในกระบวนยุติธรรมทางอาญาเนี่ยมันเป็น ความรับผิดชอบของรัฐ ใช่ไหมครับเพราะว่าการฟ้องคดีโดยพนักงานอัยการเนี่ยเราเรียกว่าการดำเนินคดีอาญาโดยรัฐหรือว่า state prosecution นะครับเมื่อ state prosecution มันบกพร่องเนี่ยรัฐก็มีหน้าที่ที่จะต้องเยียวยาเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่1ก็คือ เป็นจำเลยที่ถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอัยการ นะครับ ส่วนอนุ2บอกว่า ถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณา หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ในระหว่างที่เขาถูกดำเนินคดีเนี่ยไม่ว่าจะชั้นสอบสวนหรือว่าชั้นศาลเนี่ยเขาถูกฝากขังอยู่ ถูกคุมขังอยู่ เขาเสียเสรีภาพไปแต่ถ้าหากว่า จำเลยคนนั้นนะในชั้นสอบสวนเนี่ยก็ไม่ถูกคุมขังครับเพราะว่าได้รับการประกันตัวหรือว่าในชั้น ศาลเนี่ยศาลก็ให้ประกันตัว นะทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยไม่เคยติดคุกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปเยียวยาเขา นะครับแต่จำเลยบางคนนะครับเขาถูกฝากขังตั้งแต่ในชั้นสอบสวนแล้วพอมาถึงชั้นศาลเนี่ยก็ถูกฝากขังอีกทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กรณีที่ถูกขังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย นะครับถึงจะต้อง ได้รับการเยียวยา นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ถูกขังเนี่ยก็จะไม่รับการเยียวยา นะครับแล้วก็เงื่อนไขข้อสำคัญนะครับก็คือเงื่อนไขข้อสุดท้ายเนี่ยใน มาตรา 20 อนุ 3 นะครับก็คือเมื่อปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยเนี่ยมิได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับ และ มิได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ และ มีการถอนฟ้องในระหว่างการดำเนินคดี นะครับคือจะต้อง คือเขาถูกดำเนินคดีแล้วต่อมาเนี่ยอัยการเห็นว่าตัวของจำเลยเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิดก็จึงถอนฟ้องไป นะครับแต่ว่าในระหว่างนี้เขาถูกคุมขังไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเยียวยา นะครับหรือนะ เขาไม่ได้มีการถอนฟ้องนะครับแต่ว่าปรากฏตามคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าในคดีนั้น ข้อเท็จจริงฟังเป็นที่ยุติว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดหรือการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิด นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาว่า จากพยานหลักฐานของโจทก์เชื่อได้ว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิด จึงพิพากษายกฟ้อง แล้วคดีนี้พนักงานอัยการไม่ได้อุทธรณ์ต่อคดีมันก็ถึงที่สุด นะครับในกรณีที่คดีถึงที่สุด ซึ่งปรากฏตามพยานหลักฐานว่า ข้อเท็จจริงฟังเป็นที่ยุติว่าตัวของจำเลยไม่ได้กระทำผิดเนี่ย จำเลยมีสิทธิ์ได้รับ ค่าทดแทนแล้วก็ค่าใช้จ่ายตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ นะ การกระทำของจำเลยเนี่ย ไม่เป็นความผิดเช่นผมยกตัวอย่างนะจำเลยต่อสู้ว่าอัยการฟ้องว่าจำเลยเนี่ยฆ่าคนตายโดยเจตนา จำเลยต่อสู้ว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยแม้จำเลยจะเจตนายิงผู้ตายจริงแต่เป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายการกระทำของจำเลยไม่มีความผิด ซึ่งในระหว่างนี้เขาถูกคุมขังอยู่ นะครับเขาก็มีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนแล้วก็ค่าใช้จ่ายตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขตามอนุ1อนุ2อนุ3เนี่ย นะครับมีความสำคัญมากว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะได้รับค่าทดแทนตามกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ นะครับทีนี้มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกท่านจะต้องให้ความสำคัญก็คือว่า ถ้าเป็นกรณีที่ศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้อง เพราะ พยานหลักฐานของโจทก์เนี่ยไม่ทำให้สิ้นสงสัยว่าจำเลยได้กระทำความผิดจริงจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยเนี่ย นะครับ ตัวของจำเลยเนี่ยจะได้รับค่าทดแทนตามกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ นะครับเพราะในอนุ3เนี่ย กรณีที่จะได้รับค่าทดแทนตามกฎหมายฉบับนี้คือจะต้องพยานหลักฐานชัดเจนว่าจำเลย มิได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับแต่ ประเด็นก็คือ ที่ศาลยกฟ้องเนี่ย มันไม่ได้ปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนเลยว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดแต่มันเป็นเพราะฝ่ายโจทก์เนี่ยนำสืบไม่ชัดเจนทำให้ศาลเนี่ยไม่เชื่อ นะครับก็จึงยกประโยชน์ของความสงสัยให้กับจำเลย พิพากษายกฟ้องไป นะครับมันก็มีประเด็นเรื่องนี้แหละที่หลายคดีนะครับที่ศาลยกฟ้องเพราะว่าศาลยังสงสัยอยู่ไม่ใช่เพราะว่าเคลียร์ นะครับแต่ตามกฎหมายฉบับนี้ พูดภาษาให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันจะต้องชัดเจนว่าจำเลยเขาไม่ได้ทำผิด นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ไม่ชัดเจนว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดเช่น ยกประโยชน์ความสงสัยให้กับจำเลยเนี่ย นะครับมันก็มีปัญหาว่า จำเลยมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนหรือไม่ นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อที่ถกเถียงกันอยู่ นะครับ อันนี้ก็สิทธิ์ได้รับค่าได้รับเงินตอบแทนนะครับ ของจำเลยในคดีอาญานะครับ